สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อใครแอบส่องคุณบ่อยๆ ส่องแล้วเค้าคิดยังไง ลักษณะของคนคนนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะอีโก้จัดอีโก้สูงมากๆเลยอ่ะ เขาเป็นคน มีจินตนาการ ช่างคิดช่างฝัน และก็ชอบเป็นที่สนใจของคนอื่นๆ ชอบเป็นศูนย์กลาง ชอบเป็นแบบ เหมือนคนที่ มีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวตลอดอะคือชอบให้คนอื่นมาสนใจตัวเองอะค่ะ แล้วเขาก็จะค่อนข้างจะทำอะไรเขาคือตัวเขาอะจะทำอะไรต่างๆ ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้ตัวเองโดดเด่น หรือว่าขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าขึ้นมาอยู่ในจุดที่ทุกคนมองเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาจะมีความพยายาม ตัวเขาอ่ะเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งแล้วก็ เก่งในเรื่องของการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เรื่องของงานครีเอทีฟอะไรพวกนี้ด้วย หรือว่าการ ประดิษฐ์การสร้างอะไรขึ้นมา คนคนนี้ เก่ง เรื่องการทำงานก็เก่ง จริงๆเขามีความสามารถ และเขาก็เป็นคนทะเยอทะยาน เป็นคนที่ สมมุตินะ ถ้าเขาสนใจทางด้านไหนอ่ะเขาก็จะจริงจังกับสิ่งนั้น คือจะพยายามหาความรู้อัพข้อมูลอัพความสามารถของตัวเองอ่ะ เพื่อที่จะถีบตัวเองผลักดันให้ตัวเองขึ้นไปอยู่แถวหน้าในสิ่งนั้นๆ ในสายงานนั้นๆเพื่อที่คนอื่นๆจะได้ชื่นชม จะได้รู้จักเขาอะไรแบบนี้ และคนคนนี้ถ้าเวลาล้มเหลว ล้มเหลวคือ พังมาก เพราะ ความอีโก้ ความทะเยอทะยานของเขา เขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบความล้มเหลว ไม่ชอบการผิดหวัง พอรู้สึกเสียหน้า อันนี้สำคัญสุดเลยสำหรับเขา เขาจะไม่ชอบเสียหน้าเลย แล้วก็ เขาอะค่อนข้างที่จะฐานะดีนะคนคนนี้ ต่อให้เขาเกิดมา ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีหรือว่าเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ยากจนยังไงเขาก็ต้องหาทางถีบตัวเองผลักดันตัวเองขึ้นมาจนร่ำรวยจนได้เพราะอย่างที่บอกคนเนี้ยเป็นคนทะเยอทะยานอยู่แล้วเขาไม่ยอมอยู่ในจุดที่ไม่ดีหรือไม่ยอมอยู่ในจุดที่ทำให้ชีวิตของตัวเองลำบาก เขาจะพยายาม สร้างสรรค์พยายามทำนู่นทำนี่เก็บหอมรอมริบเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวคือเรามองว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ความทะเยอทะยานความอยากได้อยากมีหรือความพยายามของเขาอ่ะมันเป็นเรื่องดี แล้วการที่เขาผลักดันตัวเองขึ้นมาจนชีวิตดีได้อ่ะชีวิตแบบอยู่ในจุดที่สุขสบายได้เงี้ยก็ถือว่าเขาเป็นคนเก่งแล้วก็น่าชื่นชมคนหนึ่งนะคะทีนี้ คนคนนี้เนี่ยไหนดูซิแล้วเขา เกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคุณ เป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้ว บางคนเขาอาจจะเป็นสามีเก่าภรรยาเก่าของคุณหรือเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ คืออาจจะไม่ต้องแต่งงานไม่ต้องเป็นสามีภรรยากันก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นแฟนที่เคยแบบ คบหากันแบบจริงจังหรือว่าเคยอยู่กินกันนะคะเคยอยู่กินกันฉันสามีอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็ คือเป็นคนที่รู้จักสนิทสนมกันมากๆอยู่แล้ว รู้จักกันดีมากๆอยู่แล้วเหมือนเป็นครอบครัวเลยอะ หรือเขาเป็นคนในครอบครัวของคุณ คือตรงเนี้ยเรามองไม่ออกว่าเป็นสามีเก่าภรรยาเก่าหรือว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่ แต่ว่ารู้แค่ว่าคนคนนี้สนิทกับคุณมากๆรู้จักรู้ใจคุณดีมากๆและเคยใช้เวลาช่วงหนึ่งที่แบบสนิทสนมกับคุณจนเหมือนแบบเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ถ้าเป็นเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆอ่ะเป็นเพื่อนสนิทมากๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่า ครอบครัวเขารู้จักคุณครอบครัวคุณรู้จักเขาคือถ้าพูดถึงเพื่อนเพื่อนของคุณ ครอบครัวของคุณจะต้องนึกถึงเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย คือประมาณว่าเป็นลูกอีกคนนึงของพ่อแม่คุณเลยหรือว่าคุณก็แบบเหมือนเป็นลูกอีกคนนึงของพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกรณีเพื่อนนะ แต่ถ้าเป็นกรณีคนรักก็อย่างที่บอกละค่ะเคยรักกันเคย สนิทสนมชิดเชื้อกันมากๆเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยอะ คือรู้จักรู้ใจกันดีอะคนเนี้ย แล้วเขาส่องคุณ แล้วคิดยังไงเอ่ย <laughs> ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะ คือเหมือนกับว่า ขอดูอีกนิดนึงนะ ขอขยายความอีกนิดนึงทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้ โอ้โห เฮ้ยคุณสองคนน่ะ คุณสองคนมีความเป็นคู่เนี่ย มีความเป็นคู่ที่เป็นแบบ คู่แท้อะค่ะต่อให้ความสัมพันธ์มันจะดีหรือไม่ดีมันจะ toxic หรือ ไม่ toxic ก็ตามแต่ว่าคุณน่ะคุณเห็นไหม The Emperor The Empress King of Swords Queen of Swords และก็ยังมี Strength ที่บ่งบอกถึงความเป็นคู่ไพ่ Wheel of Fortune คือทุกอย่างเนี่ย Ten of Pentacles ทุกอย่างมันสื่อไปในทางที่ว่าคุณสองคนเป็นคู่กันที่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดต่อให้อะถ้าตอนเนี้ยคุณกับเขาอะเลิกลากันหรือเป็นอดีตสามีเป็นอดีตภรรยาของคุณก็แล้วแต่แต่ว่าคนคนนี้จะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแล้วก็ เรียกว่าเป็นคู่แท้ของคุณเป็นคู่แท้อันดับหนึ่งเป็นคู่แท้ตัวจริง ต่อให้แบบมีปัญหากันคือคำว่าคู่แท้อะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่ที่ดีที่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าคู่แท้บางคู่เนี่ยคืออยู่ในชีวิตกันแหละแต่ว่าอาจจะมีปัญหา toxic ก็ได้ แล้วก็เลยอาจจะเลือกต่างคนต่างอยู่แต่ว่าก็ยังวนเวียนคือยังตัดกันไม่ขาดยังไงก็ตัดไม่ขาด หรือต่อให้อยู่ด้วยกันแล้วมันทุกข์มันลำบากยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่บางคนบางคู่ก็เป็นคู่ที่สนับสนุนเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันเหมือนกันเราว่ามองว่าคู่คุณเนี่ยเป็นลักษณะที่มันไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งอะค่ะคือไม่ได้แบบ แย่สุดๆแล้วก็ไม่ได้ดีสุดๆมันมีเรื่องราวดีๆมีการสนับสนุนกันในบางสิ่งบางอย่างแต่ก็มีเรื่องที่ขัดกันในบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน มีความแตกต่างกันอยู่มากๆแต่ถามว่ารักกันไหมลึกๆแล้วรักกันลึกๆแล้วมีความผูกพันกันแล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าที่เขามาแอบส่องคุณบ่อยๆอ่ะก็คือยังมีความห่วงใยยังมีความรู้สึกดีๆแต่อีกใจหนึ่งก็มีความหมั่นไส้ <laughs> ที่เราบอกว่า เอ๊ะทำไมรู้สึกอย่างนี้อ่ะก็เลยเปิดไพ่เพิ่มเติม มันเหมือนแบบ ทั้งรักทั้งชังอะไรแบบเนี้ย ลักษณะนั้นน่ะ สมมุตินะ ถ้าเวลาที่คุณโพสอะไรที่ออกแนวแบบมีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกแนวแบบแหม อะไรอย่างเงี้ย มีความสุขจริงนะ ออกแนวหมั่นไส้นิดๆ เออ แต่ว่าถ้าคุณแบบโพสอะไรที่ดูเศร้าๆ หรือว่า โพสเรื่องปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงคุณนะ คือมัน อย่างที่บอกอะทั้งรักทั้งชังอะค่ะ เออ <laughs> แต่เรามองว่าไม่ถึงกับเกลียดนะไม่มันไม่ได้เป็นการเกลียดกัน มีความห่วงใยอยู่แหละ แต่ก็ ไม่ชอบที่คุณมีความสุข หรือว่าดีดา เพราะว่าเวลาที่คุณมีความสุขอะหมายถึงว่าคุณไปมีความสุขโดยที่คุณไม่มีเขาอะคือเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น คุณไม่ได้มีความสุขเพราะเขา แต่คุณไปมีความสุขเพราะคนอื่นหรือสิ่งอื่นอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบ หมั่นไส้รู้สึกแหมอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> แต่ลึกๆในใจเนี่ย ห่วงห่วงคุณ อยากรู้ความเป็นไปของคุณ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง ยิ่งถ้าคุณแบบไม่สบายใจ ไม่สบายกาย เขายิ่งเป็นห่วง ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ